กราบสวัสดีค่ะสมาชิกนะคะ เรามาเจอกันรอบบ่ายอีกหนึ่งรอบนะคะ ก็คือนิเคอิบ่าย จีนบ่าย แล้วก็ฮังเส็งบ่ายนะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันที่นิเคอิบ่ายกันก่อนเลย บ่ายนี้เราจะให้ทุกคนวิ่งสี่นะ ลูดเจ็ด วิน แปด เก้า ศูนย์ ตัววินเราจะให้ทุกคนนะคะ จับมัดกันเหมือนเดิมเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ มัดกันเลย มัดกันเลยนะ เรามัดเสร็จแล้วเราจะได้ตัวเด่นที่เราวินมาแล้วก็เลือกตัวเลขที่เราชอบที่สุดเอาไปเสี่ยงโชคนะคะ ต่อมาเราจะเจาะให้เจ็ดศูนย์นะคะ เจ็ดเก้า สี่แปด นะคะ เลขสามตัวจะให้เป็นสี่แปดเก้า นะคะ แล้วก็ แปดเก้าศูนย์ สี่เจ็ดแปด วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็นเจ็ดนะคะ เจาะเม็ดเดียวคือสี่กับเจ็ดนะ สี่เจ็ด ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะทุกคน ต่อมาจะเป็นจีนบ่ายนะคะ เราจะให้ทุกคนนะคะ วิ่งเก้าลูดสาม วิน สี่ห้าหก ตัววินนี้เราจะให้ทุกคนทำเหมือนเดิมเลยนะคะ คือจับมัดกันให้หมดนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ ตัวเจาะจะให้เป็น สามหก สามห้า เก้าสี่ เลขสามตัวจะให้เป็น เก้าสี่ห้า ห้าหกสาม สี่ห้าเก้านะคะ วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็นสาม เจาะเม็ดเดียวคือเก้าสามนะคะ ต่อมาเลยนะคะจะเป็น ฮังเสงบ่ายนะฮังเสงบ่ายเรา เราจะให้ทุกคนวิ่งห้ารูดสาม วิน สี่หกเจ็ด ตัววินเราจะให้ทุกคนทำเหมือนเดิมเลยนะ จับมัดกันให้หมดเลยนะคะจะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน วิ่งบน รูดล่างทำเหมือนเดิมเลยนะคะ เราจะเจาะให้เป็น สามเจ็ด สามหก ห้าสี่นะคะ เลขสามตัวจะให้เป็นห้าสี่หก หก เจ็ด สาม หก เจ็ด ห้านะคะ วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็นสามเจาะเม็ดเดียวคือห้าสามนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้แอดบีด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำเลขกันต่อไปนะ ก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ